เอกปากอักษานะคะ ผู้ส่งค่ะ ผู้คุณอเนก คุณอเนกอาจอักษานะคะ เอ้ยอากปักษานะคะ
ค่ะ
จากจังหวัดอะไรคะ
จากจังหวัด
ตึ๊ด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 
กาญจนบุรีค่ะ
อ่า
โอเคเอามาแกะกันเลย
กาญจนบุรีใช่ไหมส่งอะไรมาแก
เอามาแกะ
แกะเลย
เลย
เรามาแกะกันเลยนะคะทุกคน
เย้
เราไม่คือไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ระวัง
แกะตรงนี้
โอ้
มือ
อุ้ยมันโดน
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ อ่าน่ารัก
ระวังโดนของนะ
มันคืออะไร
แทนนานานา
ทำท
แหวนทอง
นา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 
อะไร
นี่นะ
อะไร
อันนี้นะคะ
นี่เขาเขียนว่าอะไร
เดี๋ยวเราต้องแกะอันนี้ก่อน
แต่วงเขาเขียนว่าแตรวง
เฮ้ยเงินล้าน
เอาเออใช่ของแต่วงนี่นะคะ
เซ็ตหรือเปล่า
อันนี้เป็นเป็นผู้ส่งชื่อผู้ส่ง
อันนี้ก็ชื่อผู้ส่งค่ะ
อืมอันนี้เป็นพลาสเตอร์แปะเวลาเราเป็นแผลนี่หว่า
อ่าอาแก
ใช่ปะมันเป็นเทปแบบ
<laughs>
อะไรวะ
อ่ะแกะแกะ
เขาคุยกันสองคน
เออ
เอาไม่ได้ยินเหรอ
พูดพูดเสียงให้มันชัดๆน้ำ
เราพูดเสียงดังนะ
เอาเหรอ
เสียงให้มันชัดๆหน่อย
โอเคค่ะ อ่ะอ่ะแกะอ่ะอ่ะ
ช่วยช่วยกันค่ะช่วยกัน
มันจะแยกกันทำไมวะ
ตลกอ่ะ
คุณจะแย่งกันทำไมคะ
นี่นะคะทุกคน แกะ
สรุปแกออกมานี่คือเช็ค
เฮ้ย
อุ้ยเงิน
ไม่ใช่พระปะเปิดอ่านนะคะมีให้เปิดอ่านด้วย
เขาบอกเปิดอ่าน
โอเคเราจะ
เหมือนเหมือนเป็นอะไรเขาเรียกว่าค่อยๆเปิดทีละอย่าง
แกะ
เหมือนพระคุ้นๆเลยอ่ะ
ว่าเป็นของ
เออ
พระอีกแล้วรอบที่แล้วก็พระอุ้ยช่วงนี้เครื่องรางของขลังที่นี่เขา แม่นยำจริงเขามาเขามา
อ่าโอเค
อ่าออมอ่านค่ะ
เฮ้ย จดหมาย
ของที่ผมส่งให้ขอมอบเป็นส่วนรวมนะคะ เพราะผมอยากมีส่วนร่วมในการส่งเสริมเยาวชนให้เล่นดนตรีครับ พระฤาษีที่ผมส่งมาให้นั้นไว้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำวงของปฐมอินดี้ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากให้ครูหมู พานักดนตรีมาเที่ยวตลาดนัด วัดด่านมะขามเตยนะครับ จาก เอฟ ซีอำเภอ
ด่านมะขามเตย
เออ ด่านมะขามเตย ครับ F เอฟ ซี อำเภอด่าน ด้านเหอะ
ด่านไม่เอกว้าว
เออ ด่านด่านเลยด่าน ด่านมะขามเตี้ย
ไม่กล้าทำหน้า
เอ้า ไม่ใช่มะขามเตยเหรอ อ๋อ มะขามเตี้ย
อะไรนะ
โอเค โอเค จังหวัดกาญจนบุรี ค่ะ
อ่าก็ขอบคุณพี่อะไรนะคะ
ค่ะ ขอบคุณพี่
เอฟ พี่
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 เฮ้อ
อะอเนก
อันนี้พี่อเนก
อเนก
อเนก พี่
ค่ะ
นะคะ
อเนกอาจปักษา
จาก กาญจนบุรีใช่ไหม
ค่ะ
อ่าส่งพระมาให้นะคะเป็นส่วนรวมอ่าลองเปิดลองเปิดว่าเป็นพระอะไรพระฤาษีไหม
เปิดเปิดดูไหมอ่ะหรือยังไงอ่ะ
พระฤาษี
ที่เขาบอก เขาให้มาเป็นส่วนรวมนะคะ ไว้ปกปักรักษาคุ้มครอง
นี่ค่ะ
ต้องต้องเอาไปไปเขาเรียกไปเลี่ยมกรอบ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
แก้ว
ค่ะก็ขอบคุณอีกทีค่ะ อะไรอ่ะ
ค่ะเขาปิดคลิปยัง
พระ พระฤาษีขอบคุณค่ะ
นึกว่าทอง
ปิดคลิปเลยก็ได้
ปิดคลิป
ปิดคลิปเลย
ปิดดิใช่
ปิดคลิปอ่ะอ่ะอ่ะ
อะ
เดี๋ยวอัพไป
เอาไว้ไหนอะเอาไปไว้บนโต๊ะครูนะ
เอาบนโต๊ะครู
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณพี่
ค่ะก็ พี่อเนก
ค่ะ ที่ส่งพระมาให้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กดติดตาม
กด ติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>
จริงใจ